เอาพี่น้องมาวัดปั๊มน้ำมันนะพี่น้องที่มาซื้อนมให้เพิ่นคือเก่า เพราะว่า ร้านดีเนี่ยมาอยู่คนละฝั่งกับพวกข่อย ก็เลยได้มาซื้อเซเว่นคือเก่าแล้วพี่น้อง ไปไปย่างย่างย่าง
เสียคู่
เออที่พูนปิดแล้วอืมพี่น้องใส่รองเท้าให้ย่างดีไปลูกไปเดินเดินเดิน เซเว่นใกล้บ้านเซเว่นข้ามมาห้วนนี่นะพี่น้องเออไปเดินไปเดินไป อืม ไปไปเรียกเอานมมาแล้วเร็ว มาเซเว่นเหมือนเดิมจ้ะ เพิ่นพี่น้องแนวแนวเสียดได้ แทนที่จะเรียนหาขนมเด้ อืมแทนที่จะเรียนหาขนมเบิ้ง เบิ้ง
ไม่ใช่ No.
อ่า เอา อ่า มันไม่มีแล้วลูกเขาเลิกขายแล้ว
Get.
เอาเอานี่อันนี้อันนี้นี่นี่
ไม่ใช่ No. Yes.
พี่น้องเบิ้ง หกสิบห้าบาทนะ
หกที่ห้า
อืม เอาขึ้นด้วยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นไว้ที่เดิม เออโอเคเย็ดเดี๋ยว อะไรอีก สมุดยังเหลืออยู่เลยอยู่บ้านนะ
เสียฟ้า
อืม พอมัดผมใหม่พี่น้อง <laughs> พอมัดผมใหม่พี่น้องอืม ม้วนใส่รถเดี๋ยวพี่น้องเอาไปไปดูนมก่อนไปดูนมก่อน อ่า ไม่ไม่ไม่อันนี้เราไม่เอา ไปดูนม นี่นมนมทางนี้
จังวี
อ๋ออยากกินบ่เออเอาเลย
จังวี
เออเอาโอเค
จังวี
เอานมด้วยเอานมเดี๋ยวพ่อเอานมให้ก่อน อืม
จักเวท
พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง
เวทจัง เรา
นี่ก็เท่าเท่าใดวะนี่พี่น้องครับ
ที่เรา
ไหนไหนไหนอันไหนอันไหน
ที่เราเรา
โอ้อันนี้บ่
จักเวท
เออช็อกโกแลตเพื่อนช็อกโกแลตดิพี่น้องโอเค
เรา เก็บ
เก็บเอา นี่พ่อเอาให้แล้วเนี่ย นี่ เอามึงดูพี่น้องเท่าไรผู้บาทนี่ เอาจะได้เตรียมไปเพื่อน เอาถึงบ้านแล้ว
Yes.
เย่ถึงบ้านแล้ว
Four.
พี่น้องสวัสดีครับพ่อเฮียนนะครับ พี่น้องเบิ้ง ให้เอาจนได้พี่น้อง เดี๋ยวเราเดี๋ยวพ่อรีวิวก่อน <laughs> เออจะเอาไหนจะเอาไหนมีให้พ่อรีวิวให้พี่น้องดูก่อนได้มาม่า แล้วก็จะเอาขนมจะเอาอะไร เอาไหนเอาไหน อันนี้พ่อเอาไป
Yes.
เย่เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อให้พี่น้องดูก่อนลูก
เก็บเก็บ
เออเอาเอาเอา
เก็บ
เออเก็บที่ไหนเอา
ฟ้าร้อน
โอ้ยจะกินอันนี้บ่
เก็บ
โอ้ยพี่น้องให้พอรีวิวก่อนรีวิว พี่น้อง
กิน
คนเครียดพอเออเครียดก็เครียดโลดนี่แนวได้มาถ้าไปก็ซื้อโลดนี่ เออซื้อมานั่น
เที่ยว
อืม อันนี้ก็นี่พี่น้องมึงดู เออเครียดได้พอพอให้กินเออเดี๋ยวจึงกินนะพอทำให้กินนะให้พี่น้องดูก่อนนี่นี่ นี่อร่อยกว่า นี่ อร่อยกว่าร้อนอยู่ร้อนอยู่ นี่อันนี้อร่อยกว่ามาม่าอีก
ไม่ใช่ ไป
นี่ไง
ไม่ใช่
โอ้ยพี่น้องเลย อะ ตะกะนมพี่น้อง เบิ้งนมไว้เบิ้งนม เบิ้ง เรียกเองหมดนี่
นี่นี่
อืม เบิ้งเรียกเองหมดพี่น้องคนละสี <laughs> จะกินมาม่าพี่น้องเลยเอาเด้อนี่ พี่น้องว่าน้องมาหน้าได้กินหยังก็อยากให้เบิ้งนะพี่น้องเหนียว อืม นี่อันที่เพิ่นมักที่สุดชีวิตจิตใจ อืม มักชีวิตจิตใจเลยก็มาม่านี่ก็โอ้ <laughs> พี่น้อง <laughs> เฟลนี่มาอีกแล้วอยากกินแท้มันบ่จัดไปอ่ะโอเค อืม เอาแต่กินอันนี้ให้พ่อก่อนกินนี้ให้พ่อก่อน นี่นี่นี่เอาคำหนึ่งอ่ะ กัดคำหนึ่งกัดกัดแล้วลูกกัดกัด อร่อย พี่น้องไปเฮ็ดให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องโอ้ตาย อืม นั่น เออพ่ออยากให้กินนั้นมีประโยชน์อันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันแต่ว่ากินไส้กรอกก่อน อืม เออ พ่ออยากให้กิน ของแซ่บๆอันนี้นี่ ย่างไปดึงมาเลยเย็ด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 มาสั่นพี่น้อง ตายหุ่นจากคอนมามาเออกินนะนี่ กินแล้วแล้วก็ลืมมาม่าอืม พ่อว่าอยากให้กินอันนี้ก่อนมาม่าไว้พรุ่งนี้ เพราะว่าย่ำขึ้นก็ไม่อยากให้กินแล้วพี่น้อง อยากให้กินอันนี้เนี่ยพ่อซื้อมาให้นี่ รู้ไหมพ่อหมดต้องหกร้อยกว่าบาทถึงได้นี่ พอยังบ่ได้ยังเลยของพอบ่ได้มีเลย นี่แต่อยากให้เพิ่นกินพี่น้อง นี่เพิ่นก็เรียกเอาอันนี้นะ อืม ถ้าอันนี้พอเรียกให้นี่ว่าเพิ่นมักใส่ตู้เย็นฟิตๆไว้มันแข็งนะมันแซ่บ อันนี้เพิ่นเรียกเองเมิดนี่จักเป็นอิหยังนี่ อันนั้นซุ่มอยู่เซเว่นจนว่าป๊าดไอ้ ไอ้หลานั่งน้อยนี่มันจะไม่กินนมเก่งว่าซั่นว่าบ่เกิน สามสี่ มื้อก็ซื้ออ้ายเลย อ่านบ่เพชรเลยบอกเพิ่นว่า อ่าลูกอ้ายมันบ่ค่อยกินข้าวแม่ล่ะ อืมเขาก็เลยพากันหัวขวน มันกินแต่นมอ้ายว่าเพราะว่าไปซื้อสามมื้อซื้อสามมื้อซื้อ พ่อกับแม่ยังบ่ได้ใส่เงินเปลืองน้ำนางน้อยนี่แหละพี่น้องเปลืองน้ำนองมาหน้านี่แหละ นี่หูจักฮอดสีนั่นสีนี่ <laughs> โอ้ อ่ะกินเข้าไป คืนนี้ก็สิ ซ้ำนี่นะว่าเฮ็ดกับสิมารีวิวกับพี่กับน้องนี่ก็สิพาเพิ่นนอนพี่น้อง คืนนี้ก็ ให้เพิ่นกินอันนี้ล่ะให้พี่น้องเบิ่งส่วนบ่าวเพชรบ่ได้ยากดอกกินหยังแล้วก็แล้ว พอมีปลาลาบอยู่ กินปลาลาบพอแล้วก็แล้ว อ่าก็ได้กินแล้วก็แซ่บเป็นว่าแบบนี้ อร่อยใช่ไหม อืม พ่อก็อยากเฮ็ดคลิปกับพี่กับน้องอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าเจ้าได้กินหยัง อืม เพิ่นจังสิว่าพอให้เจ้ากินตะไคร้ <laughs> เนาะพี่น้อง เบิ่งอันนี้ก็เรียกเองนี่พี่น้องเลือกเอง อ่า นี่มานั่งสิมามานั่งกินไหมมานั่งกินดีๆมารู้ไหม เอานั่งกิน เอาหันมามามานั่งมานั่งมานั่งนั่งลง อยากกินจริงๆไหมมาม่าพ่อจะไปทำให้ ได้กินใส่ก่อนเลยความคิดเปลี่ยนแล้วบัดนี้ เอานี่เอาเหลืออีกชิ้นหนึ่ง มามาอีกชิ้นหนึ่ง กินให้หมดก่อนอันนั้นน่ะเออปิดประตูไว้ปิดประตูไว้ปิดไฟ ปิดไฟก่อนเร็ว กินอยู่พี่น้อง เมื่อกี้นี่เฮอน้ำมาม่าเจอ ไปยังไงไปเนี่ยเอามาไหม เอามาเอามา โอ้ยหาแมวเพิ่นนี่แหละวันนี้เอามานั่งนี่นั่งนี่กินเอากินให้หมดก่อน อืม พี่น้องเลย ลืมมาม่าแล้วเห็นป่ะ ที่แรกขั้นใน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 เอาเข้าปาก ขั้นในเอาเข้าปากแล้วก็เลยคิดว่าอยากกินด้านนี่ว่าได้กินแล้วพอถามหาเลย พออยากหัวแต่ว่าแปลวนี่ไม่ข่อยไหม <laughs> พอรู้จักอยู่ว่าสิใส่หม้อต้มให้นะ ตัวนี้ <laughs> คืออยากกินแห้งแล้วจนรู้จักแปลหม้อมา ว่าว่าเราเลี้ยงก็คือยังรู้เลี้ยงอยู่ หืม เก่งกว่านั้นเหรอเนาะหน่าเนาะ หืม พี่น้องโทรศัพท์ก่อน อืม พอมีหันหน้าโทรศัพท์แม่บอกใส่พอมึงดู โอ้ ว่าแม่น อันอยู่ในโฆษณาเกมเพิ่นเอานี่เอาเอาเอา เอานี่ เอานี่ เอาไม้เอาไม้มา เอาไม้มา เอามานั่งตรงนี้พี่น้องก็อยากให้กินให้พี่น้องเบิ่งเอามานั่งตรงนี้มามาเอามาเล่นตรงนี้นะเอามานั่งตรงนี้เอา
แมวค่ะ
เอ อเอาเอากินกินก่อนนั่งนั่งนั่งตรงนี้เล่นตรงนี้เลย อืมอืมเล่นตรงนี้เออ ให้ป้าลุงดูหน่อยเอาป้าเจ้ากินอยู่เอา เอากินลูกกินโชว์เลย อืม พี่น้องเอ้ย เราเป็นกำลังเลี้ยงใจพ่อกับลูกนะเด้อพี่น้องคอยกับเมื่อยนะหมดมืออย่าว่าบ่เมื่อยเด้อพี่น้อง ฟองหาเฮ็ดคลิปฟองเฮ็ดเวียก พาเพิ่นไปออกกำลังกาย บางที่ก็มีให้กันอยู่ พอนี่อันไหนบ่ถือพอให้พอตุ๊บเลยเด้ อืม แล้วก็ตีแขนตีขา หรือเอาสมมุติฟาด <laughs> ฟาดหลังนี่ตับเลยเด้อันบอกให้นี่ อืม กินกินหรือเปล่ามาม่าบัดนี้กินไหม บ่ถามหาเลยเห็นปะ อืมบ่กินแล้วบ่ เจ็ดสิบบาทหกสิบห้าบาทพี่น้อง นี่ค่ะร้อยกว่า อืมคันคอยว่าซื้อ เอฟ ซี ก็ว่าซื้อให้น้องแน่ถ้าน้องอยากได้บ่จะของบัดพากันกินได้ อืมถ้าขอยขาอยากถามอยู่กับว่าอะไรใครซื้อตลอด ซื้ออยู่เป็นบางครั้ง ไปย่ำใดก็ซื้อนั่นก็บ่ไหวเลยพี่น้อง ที่แรกก็ว่าที่ถ่าให้เพิ่นนอนหลับซะก่อน บัดนี้มาถ้าไปออกกำลังกายแล้วก็เลยต้องแวะโลดพี่น้องว่าจะไปร้านอะไรดีอะอิหยังล่ะอะไรดีบ่ อืมค่อยๆว่าพี่ขอโทษด้วยพี่น้องขอก็จำซื้อร้านบ่ได้ ร้านอะไรดีอิหยังเนี่ยแหละเขาว่าที่ไปเข้า บัดนี้มันแบบถนนตรงข้ามกัน หาทางเลี้ยวก็อีกสองสามโลผมก็เลยโอ้แล้วเลยแวะเซเว่นเลย อืมเหมือนดำนมเพิ่นเนี่ยเพิ่นเรียกเองเลย เอากินนะเนี่ย มันมันมันเป็นกับอันเกมเนี่ยมันเป็นเกมอันอันแต่งตัวตุ๊กตา อืมเอากินไหนเห็นป่ะเศร้าหาเศร้าทามาแล้ว พรุ่งนี้ค่อยกินเนาะมาม่าเนาะ เอาลูกเนาะ กินหรือเปล่ามาม่าแบบนี้ หึโน ไอ้ได้กินเลย อืมอ่ำ คอยต้องเฝ้าเพราะว่าเดี๋ยวสิโยนในแดงหน่อย ถ้าคอยเพ้อปั๊บโยนในแดงหน่อยเลย เอาแตงนี่บัดนาน เอากินให้หมดกินให้หมด กินให้หมด อืม ขอบังกล่องก่อน อืมนั่งเล่นก่อนนะพ่อไปดูอันนั้นก่อนแป๊บนึง เออกินหมดเลยวันนี้โอ้เก่งแต่ว่าเอาเอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่มนเป็นโทรมาแล้วพี่น้อง นี่นี่อันเพิ่นเบิ้งพี่น้องนี่เบิ้งรถเห็นบ่ มันเป็นแนวแต่งหน้าแต่งตาทาสีแม่พี่น้องเห็นบ่ อืม
เป่า
ไป พี่น้องบ่ได้กินบ่แล้วดอกพี่น้องมื้อนี้ บ่แล้วแท้ๆบ่ได้กินนี่ อย่าไป อืมบ่ได้กินบ่แล้วแท้ๆ อืม บ่แล้วแท้ๆต้มมาม่าเพิ่นนี่
นี่
อืมเดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้ บ่ได้กินบ่แล้วแท้ๆพี่น้องเลย เพิ่นเห็นเพิ่นอยากเพิ่นตั้งเองเลย อืม
อืม
นั่นนั่นนั่น อืมเอาลูกอ่ะ ใช้มือหยิบกินเลย
อืม
อืม เออเอาอันนี้ไว้นี่ก็เอาเพิ่นอยากเอาไว้นี่
ข้าแมวข้าแม่
อืมอืมอืมเอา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  อืมเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็นแนวไปไกลไหล อืม เอา
มันจะชิ้น
อืม อืม โอ้ยเนาะ กิน ท่านบ่เลี้ยวพี่น้อง บ่เลี้ยวแท้ๆเขาต้องต้มใหม่คือเก่า คืนนี้ก็แล้วน้ำมาหน้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม เดึกแล้ว กินลูก อืม
อืม
อืมกินเข้าไป พี่น้องมากดีๆเลยพี่น้องเลย ซดน้ำด้วยเนี่ยน้ำก็มี กินลูกเออพอจับให้
อืม
มันก็แซ่บดีเลยบอกเป็นซิมเบิ่ง กิน แล้วพอตักมาให้ ตักมาให้ตักมาให้
อืม
กันเอาแช่น้ำไว้มันที่นั่นเย็นไปน้องเนาะ
อืม
เอาเป่าฮะนี่เป่าน้ำ อยากสดน้ำก็สดเป่ากันมันร้อนมันร้อน อืม อืม ไป เพราะว่ายิบกินเลยแบง เออกินรสเย็นแล้ว อืม มดเลยสอง เดี๋ยวพ่อเป่าให้ เอา หยิบเลยเพราะว่าหยิบเอารถ มื้อนี้กินทั้งข้าวทั้งมาม่า เริ่มกินหลายแล้วนะพี่น้องเริ่มกินแล้ว กินกินตักกิน ตักกินตักกิน เอา <laughs> อืมเอามองตุ๊กตาพร้อม เอา <laughs> แบบนี้แหละตลก กิน แต่บอเป็นลวกกินอ่อนละเอียดเลยเนี่ย เอาโอเค <laughs> ยังลูกเอาคำสุดท้ายเอาก่อนลาก่อนลาป่าลุงไปอยากให้เพื่อนกินอิสระเพื่อนพี่น้องเอา เพราะว่าคลิปก็ยาวแล้วเอาลูกเอาเอาก่อนลาป่าลุงเลยเนาะ นะเอาบายบายนะบายบาย
บายบาย
มาครับพี่น้องสำหรับคืนนี้ไว้พรไว้มืออื่นครับ